สวัสดีทุกคนชาวเมืองสวรรค์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ หรือไทเปนั่นเอง วันนี้เนี่ยจะพามา ไหว้ องค์ เจ้าแม่ทับทิมด้วยกันนะครับ เป็นที่แรกที่ผมได้เดินทางมานะ แล้วก็เข้ามาแล้วรู้สึก สวย ประทับใจแบบบอกไม่ถูกนะครับ วัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกชื่อนิดนึงว่าเป็นชื่อวัดอะไร ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ศาลเจ้านี้นะครับ หรือวัดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวัดซงซานชื่อโหยวนะครับ เป็นการสักการะบูชา องค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่มีองค์เจ้าแม่ทับทิมอย่างเดียว มีทุกๆพระองค์มาก เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านเดินลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนสุดนะครับ อยู่ชั้นบนสุดนะครับ เห็นไหม อยู่ชั้นบนสุด เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ลงไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปไหว้ด้วยกันครับ ไปเลยครับ นี่ครับ ทุกท่านจะเห็นนะ สถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวยมากนะครับ ผู้คนก็จะเดินทางมากราบไหว้ด้วยกัน ขอพรด้วยกันนะครับ ชั้นบนเนี่ย ผมอยู่ชั้นบนเนี่ย จะ เป็นองค์ประธาน นะครับ หรือว่าเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ ผมจะพาเข้าไปข้างใน นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่า ความสวยสดงดงามของศาลเจ้าเนี่ย ในประเทศ ไต้หวันเองเนี่ยสวยมากนะครับ สวยมาก นะครับ สวยมาก นะครับ ให้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ มากราบไหว้ขอพรด้วยกันนะครับ สาธุนะครับ ขอบารมีทุกๆพระองค์นะครับ องค์ประธานสูงสุดเง็กเซียนฮ่องเต้ โปรดประทานพรประทานคุ้มครองให้กับทุกคนชาวเมืองสวรรค์นะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนาทุกประการนะครับ สาธุสาธุครับ ไปครับ พอเราจะมีอีก 4 ชั้นด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็จะเป็น องค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ ที่ท่านได้ อยู่ประดิษฐานอยู่ข้างล่างนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิวสถานที่ ไปลงข้างล่างครับ <coughs> ผมเพิ่งเดินทางมา เมื่อวานนะครับ วันพฤหัส วันนี้วันศุกร์ที่ 7 นะครับ ก็ได้พาทุกท่านนะครับ มากราบไหว้ขอพรด้วยกัน ลงไปด้วยกันครับ ผมเองนะก็จะพยายาม ให้ทุกๆท่านนะครับได้ รับ ชมนะครับแล้วก็กราบไหว้ไปด้วยกันกับผมนะครับ นี่คืออีกชั้นหนึ่งนะครับ สาธุนะครับ ไปครับ ที่นี่นะครับจะบอกก่อนเลยว่า ในการกราบไหว้นะครับ หรือการขอพรเนี่ย เท่าที่ผมเห็น บางท่านที่ได้เดินทางมาเนี่ยก็จะ มีการเสี่ยงทายนะครับมีการเสี่ยงทายโดยใช้โป้ยนะครับโดยใช้โป้ยในการเสี่ยงทาย นะครับทุกที่นะครับที่ผมเห็นก็จะมีโป้ยประจำอยู่ตาม หิ้งนะครับหรือว่า ตามที่เรากราบไหว้กันนะครับเขาก็จะเสี่ยงทายแล้วก็มีการโยนนะครับโป้ยในที่นี้ก็คือเป็นเรื่องของการเสี่ยงทาย ปกติแล้วถ้าเรามีในเรื่องของ ความ จะบอกไง สิ่งที่เราถามแล้วตรงคำถาม นะครับแล้วองค์เทพเจ้าบอกว่าใช่ โป้ยนั้นจะเป็นการคว่ำ หนึ่งหงายหนึ่ง ท่านอันนี้คือท่านบอกว่าใช่ถูกต้อง แต่ถ้าโป้ยนั้น คว่ำคว่ำแล้วก็หงายหงาย นั่นหมายความว่า ท่านบอกว่ายังไม่ใช่ นะครับยังไม่ใช่ ให้เสี่ยงทายใหม่ เสี่ยงทายใหม่ได้ทั้งหมด3ครั้งเท่านั้นนะครับถ้า3ครั้งเสี่ยงทายแล้ว คว่ำคว่ำหงายหงายทั้งหมด3ครั้งท่านต้องเลิกทันทีนะครับ คำถามนั้นท่านต้องเลิกแล้วเปลี่ยนคำถามใหม่นะครับ ตรงด้านนี้นะครับจะเป็นองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ พอดีผมต้องเสียงเบานิดนึงมี ผู้ศรัทธาสวดมนต์อยู่นะครับ สาธุนะครับนะโมกวนสิมอิมผองศักนะโมไต้ซื่อไต้ปุ้ยกิวกงกิมหลังกวงไกกิมหลังกวงสิมอิมผองศักนะโมไต้ซื่อไต้ปุ้ยกิวกงกิมหลังกวงไกกิมหลังกวงสิมอิมผองศักนะโมไต้ซื่อไต้ปุ้ยกิวกงกิมหลังกวงไกกิมหลังกวงสิมอิมผองศักนะโมฮุกนะโมหวมนะโมเจงนะโมกิวกงกิมหลังกวงสิมอิมผองศักพังจี้โตโอมเกียล่อหัวโตเกียล่อหัวโตเกียล่อหัวโต ลอเกียหัวโตลอเกียหัวโต ซาพออเซียงหล่อซึง ตีหล่อซึง นังลีหลัง หลังลีเอียง เจ๊กเอียง อู้หุยเตียง นะโมมออ ปอเยียปอรอบิก ขอองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมประทานพรประทานคุ้มครองให้กับทุกคนชาวบนสวรรค์ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนาทุกๆประการด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุครับ สวยมากนะครับ บอกสวยสวยมากๆ ผมจะพาลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ชั้นอะไรแล้วเนี่ย อันนี้ชั้น2อันนี้องค์ เข้าไปข้างในได้ สวยไหมครับ สวยมากนะ อันนี้องค์อาม่า เต่าบ้อนะครับ องค์ อาม่าดวงดาวทั้ง7ที่เป็นผู้ควบคุม แสงสว่างแล้วก็ ความมืดนะครับ แล้วก็ด้านในเองนะครับ ก็จะมีองค์เทพเจ้าทุกๆพระองค์ที่ อยู่ณที่นี้นะครับ เป็น องค์เทพเจ้า ไทสวยเอียะเนี่ยต้องบอกไทสวยเอียะนะครับ ก็จะประดิษฐานอยู่ที่นี่ หรือ ทุกคนชาวไทย ก็จะเรียกว่าเป็นในเรื่องของปีชงนะครับ ปีชงนั้นๆนะครับ ตาม ปี นักษัตริย์นะครับ ที่ เกิดขึ้นนะครับ ที่เกิดขึ้นในปีนั้นๆ ปีนี้ปีพุทธศักราช 2026 ใช่ไหม ผมมาลืมนะ 2568 นะ แต่ว่าทุกคนเองนะครับ ก็จะมีไทยสวยเอียประจำอยู่นะครับ ผม 1980 ของผม 1980 ของผม 1980 นี่ของผมองค์นี้ องค์นี้สาธุครับ สาธุนะครับทุกคนครับของทุกคนองค์ไหนนะครับก็ขอให้ทุกพระองค์นะครับคุ้มครอง ประทานพร ให้กับทุกคนชาวบึงสวรรค์นะครับ มีสิ่งดีๆเลยนะครับในปีนี้และปีต่อๆไปนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ ผมเข้ามา วัดแรกผมก็รู้สึกขนลุกมากเลยครับ ครับก็ผมเอง ก็จะแนะนำได้ เล็กๆน้อยๆนะครับ อะไรที่ผมพอแนะนำได้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับ อะไรที่ผมบอกผิดหรือพูดผิดไปต้องขอประทานอภัยนะครับสำหรับ ผู้ที่ได้ เป็นผู้รู้นะครับเป็นผู้รู้ต้องบอกอย่างนี้เป็นผู้รู้ ที่อยู่ในเพจบุญสวรรค์นะครับ ไปครับ เราลงไปอีกหนึ่งชั้น ก็จะมี ผู้ศรัทธานะครับอากงอาม่าเดินทางมา ตลอดนี่เดี๋ยว ผมจะพาไปไหว้ องค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับองค์เจ้าแม่ทับทิม แต่ผมไม่รู้ว่าที่เนี่ยเขา มี เครื่องรางหรือของมงคลหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องหานะครับอยากได้เหมือนกันอยากได้ของมงคลติดตัวนะครับผมต้องกระดาษมาเผาด้วยนะครับซื้อกระดาษไว้ แล้วก็การจุด ธูปเนี่ยตอนแรกอ่ะผมเองอ่ะครับ จุดธูปนะคือใช้เทียนจุดนะครับ ใช้เทียนจุดแต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาใช้เตานี่ ใช้เตานี้จุด นี่เหมือนเตาแก๊สอ่ะแป๊กแป๊กอ่ะแป๊กแป๊กแล้วก็ไฟขึ้นนี่ตอนแรกผมจุดอันนี้ เขาบอกว่าไม่ใช่เขาชี้ให้ผมจุดอันนี้ ไม่ใช่ผมจุดจากอันนี้อันนี้สำหรับจุดเทียนอันนี้สำหรับจุดเทียนอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไป ไหว้องค์ประธานของเรานะครับ ก็คือองค์เจ้าแม่ทับทิม ผมจะซูมไปให้นะครับ คนเยอะนะครับ สาธุ องค์เจ้าแม่ทับทิมองค์หมาโจ้ครับ วันนี้ลูกๆชาวเมืองสวรรค์นะครับ ประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ มากราบขอพรนะครับ องค์เจ้าแม่ทับทิมโปรดเมตตาลูกทุกๆคนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย การงานราบรื่น ทำธุรกิจใดๆ ค้าขายใดๆ ขอให้ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับ สาธุครับ สาธุนะครับ สวยไหมครับทุกคน ผมว่าสวยมาก ทรงสง่างามมาก วัดก็สวยนะครับ ครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเผากระดาษนี้นะครับ ที่ผม กระดาษนี้นะครับ เป็นกระดาษที่เราจะต้องไปเผานะครับ เราได้ทำการไหว้แล้วนะครับ เราจะไปเผากระดาษนะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปเผากระดาษก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้ามีของมงคลมีของ อะไรดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงโพสต์ให้นะครับ วันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะ ไม่ใช่วันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าไงเราเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สาธุนะครับ สาธุครับ